ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนรายการโดย รองเท้าคีน เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทยเมืองไทย ดอท คอม
กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรอีกมากมายมีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไร
คุณผู้ชมฮะแม่น้ำแควเนี่ยถือว่าเป็นสายเลือดสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็พี่น้องชาวไทยหลายๆคนเลยนะครับเป็นแล้วตอนนี้ก็คืออุทยานแห่งชาติไทรโยคครับตลอดเส้นทางของแม่น้ำแควแห่งนี้ฮะมีน้ำไหลลงสู่แม่น้ำแควเยอะเลยครับแล้วนั่นก็คือน้ำตกไทรโยคก็เป็นอะไรที่แบบว่ามาเที่ยวกับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาตินะครับตอนนี้ก็อยู่กลางน้ำแล้วนะครับบนสะพานแขวนของอุทยานเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับลงไปดื่มด่ำแล้วก็ไปอิ่มหนำสำราญกับบรรยากาศของแม่น้ำแควแห่งนี้ครับว่ามีอาหารอะไรอร่อยๆแล้วมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอะไรบ้างครับ คุณผู้ชมฮะก็แน่นอนครับวันนี้เราจะมาหาของอร่อยนะครับจะอยู่ในน้ำเราจะให้เขาพาพวกเราลากแพไปชมวิวทิวทัศน์กันครับพร้อมกับทานอาหารไปด้วยครับที่แม่น้ำแควน้อยแห่งนี้ฮะซึ่งบอกเลยครับแม่น้ำสายนี้ถือว่าเป็นเส้นเลือดฝอยนะครับที่ไหลไปรวมกับเส้นเลือดใหญ่นะครับจากแม่น้ำแควน้อยไหลไปรวมกับแม่น้ำแควใหญ่ใช่ไหมครับก็รวมกันบรรจบกลายเป็นแม่น้ำแม่กลองนั่นเองจ้ะ หลังจากที่เราเดินย่ำยายโยกเยกไปมาครับบนแพนี้ก็เป็นสถานที่บอกเลยครับที่เราจะใช้ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ครับโยกย้ายออกไปชมวิวแล้วก็ทานอาหารให้อร่อยแบบอยู่กับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดที่สุดกับอาหารท้องถิ่นเลยฮะที่นี่ทางกาญจนบุรีบอกเลยครับมาได้ทั้งปีครับแดนสวรรค์ตะวันตกชัดๆเลยครับ คุณผู้ชมฮะมาถึงเมืองกาญทั้งทีครับก็ต้องมาหาผู้ที่เชี่ยวชาญและก็รู้เรื่องของจังหวัดกาญจนบุรีครับนี่ก็คือพี่ปราณีครับเป็นผู้ช่วยนะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีครับก็ให้พี่ปราณีแนะนำหน่อยครับว่าจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยครับสามารถมาเที่ยวฤดูไหนดีที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย มาเที่ยวได้ทุกฤดูนะคะ
เอ้ย
ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนก็มาท่องเที่ยวหน้าฝนค้นหาความสุขนะคะ มาชมน้ำตกนะคะ ล่องแพนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ธรรมชาติที่นี่มีน้ำให้ล่องแพทั้งปีนะคะ ที่อื่นอาจจะไม่มีแต่ที่นี่มีทั้งปีนะคะ
แล้วตรงนี้ก็คือแม่น้ำแควน้อยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะแม่น้ำแควน้อย
ครับ ก็ไหลไปเป็นไหลไปบรรจบกับแม่น้ำแควใหญ่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับนอกจากที่เราจะล่องแพแบบนี้นะ
แควใหญ่ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีอาหารมื้อพิเศษใช่ไหมครับ
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ
สั่งไว้แล้วเป็นอาหารพื้นเมืองไหม
อาหารพื้นเมืองที่นี่นะคะ ค่ะ
ว้าวว้าวว้าวมีอะไรบ้างเอ่ยพอรู้ไหมครับ
<laughs> ก็หมูป่าค่ะ
แน่นอนบอกแล้วดูรายการผมนี่ทรมานมากเป็นรายการ
อือฮึ ปลา เป็นปลานะคะ
เป็นปลาใช่ไหม
เป็นปลาค่ะ
มาเมืองกาญปลานี่ก็ต้องมีพวกปลาคัง
ค่ะ อะฮะ
ใช่ไหมอะไรอีกหลายๆอย่าง
ต้มยำปลาคัง <chuckles>
เด็ดมากนะ
นอกจากอาหารแล้วเรายังมีผลไม้นะคะ ช่วงเนี้ย ช่วงหน้าฝนนี่เรามีงานผลไม้ที่ทองผาภูมินะคะ ก็จะมีเงาะ วันนี้ได้ชิมเงาะนะคะเงาะทองผาภูมิเลยค่ะ
อันนี้เงาะ ลูกเล็กๆหน่อย
แต่
หวาน
หวาน
เออ
รสชาติหวานแล้วก็กรอบนะคะ
ผมไม่รู้จะไปไหนอะขับรถมาเที่ยวเมืองกาญประมาณ
ค่ะ
สองสาม ชั่วโมงก็ถึงแล้วแล้วก็สามารถที่จะมาหากิจกรรมทำได้ตลอดทั้งปี
ค่ะ อือฮึ ก็ขอเชิญมาเที่ยวเมืองกาญนะคะ เมืองกาญแดนสวรรค์ตะวันตกนะคะ <laughs> ค่ะ
จริงๆ เราได้เงาะมาแล้วฮะนี่เป็นเงาะกาญจนบุรีหรือเงาะของทองผาภูมิครับเงาะร่อนหวานกรอบถึงแม้ว่าจะลูกเล็กนะครับอร่อยสุดๆเมื่อกินอยู่กับหน้าน้ำตกตรงนี้ฮะนี่น้ำตกไทรโยคแบบมีหลายจุดมากที่ไหลลงมา นี่แหละมาถึงแล้วฮะคุณผู้ชมพบกับอาหารที่เรียกว่าเป็น local food ครับของที่นี่เรามาถึงเขื่อนเรามาถึงแม่น้ำแควนะฮะสิ่งที่ขาดและพลาดไม่ได้เลยเราจะต้องเจอฮะปลาคังแบบนี้แล้วก็เมนูนี้คือชูชีปลาคังครับว้า อืม หนังมันนิ่มกรุบๆความเผ็ด ของตัวเนื้อชูชีฮะทำให้เราไม่รู้สึกว่าเราเจอความคาวของปลาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูตัวเมนูของต้มยำปลาคังเลยจ้า กลิ่นเตะจมูก ตัวน้ำซุปของต้มยำบอกเลยฮะรสชาติอันนี้อร่อยไม่ได้จ้างผมนะเขาไม่ได้จ่ายตังค์ผมด้วย ผมกล้าบอกว่า ถ้ามาทานจะได้รับความอร่อยแบบเดียวกันนี้แหละเพราะผมลิ้นกลางๆฮะถ้าไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยเลยนะครับ พลาดไม่ได้ครับมาถึงถิ่นหมูป่าผัดเผ็ดครับ อันนี้ชิมเลยดีกว่า ไม่ต้องคลุกข้าวหรอก เฮ้ยเนื้อนิ่มรสชาติพอดีเลยผมเคี้ยวต้นกระชายด้วยหอมหนังไม่เหนียวไปอันนี้ก็อาจจะเป็นที่ เสน่ห์ของร้านนี้หรือแพนี้นะครับที่เขาหาตัวหมูป่าได้ดีมันอร่อยมากยิ่งขึ้นทวีคูณเป็นสิบเท่าครับเพราะว่าเราได้ทานอาหารแบบนี้เคียงข้างกับน้ำตกที่ด้านข้างของพวกเรานะครับตอนนี้ มันยิ่งกว่าผงชูรสธรรมชาติที่มันเติมเต็มทำให้อาหารบรรยากาศของครอบครัวของทุกๆคนนะครับที่ได้มาพักผ่อนที่นี่ครับมันจะเต็มสุขอิ่มรักกันมากๆครับมาเที่ยวเมืองกาญกันเยอะๆนะครับ เทปนี้ฮะสนุกมากๆครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นรูปแบบเป็นนำร่องให้คุณผู้ชมนะครับให้ได้เดินทางเดินทางแบบสบายๆสองวันหนึ่งคืนได้นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางนะครับขับรถสนุกๆมาเลยจากกรุงเทพมหานครครับรถเช่าเอวิส รองเท้าคีน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็รีสอร์ทสุดเก๋ครับสวนไซโยกรีสอร์ทเว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทยเมืองไทย ดอท คอม แล้วก็บางกอกโฮสสำหรับคนที่อยากมีเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับเทปหน้ารายการโลกใบใหม่จะพาคุณผู้ชมไปผจญภัยต่อยังจังหวัดกาญจนบุรีไปยังส่วนที่ลึกอีกส่วนหนึ่งครับนั่นก็คือส่วนของสังขบุรีครับที่นี่บอกเลยครับเก๋มากๆติดตามชมต่อกับการผจญภัยของจังหวัดกาญจนบุรีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะครับ สมัยนี้ฮะมือถือหรืออะไรก็ใช้การนำทางระบบ จี พี เอส นะครับ Global System เฮ้ยอะไรวะ Global จี พี อ๋อ Global Positioning System ฮะ เออฮะเมื่อคืนนอนน้อย ขอให้ลูกอยู่ร่มเย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืน ไม่มีโรคไม่มีภัย อโรคยาปรมาลาภา เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขครับ ใช้เวลาเดินกันนานมากเลยนะ เพราะช้างเนี่ยถ้าเอาแบบเนี้ยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงได้มั้ง แล้วกว่าจะเดิน
จากพม่ามาถึงเมืองกาญจากเมืองกาญไปถึงราชบุรี จากราชบุรีไปถึงเพชรบุรี จากเพชรบุรีไปถึงอยุธยา เป็นเดือนเดือนอ่ะ ว้า
บุญ ให้หายใจหน่อยเมื่อเช้าเซ็ตผมมาดีมากกว่าจะสเปรย์กว่าจะได้เข้าที่เข้าทางฮะเจอกาโมเล่นซ้ายแบบเนี้ย
แล้วพุ่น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  พุ่น
บุญ ได้ดังใจ เราสั่งพุนพุนเอามางั้นเต็มหน้าเลย อย่าพูดพูดดิ เฮ้ยหลังกล้องไม่ต้องพุนได้ไหม นั่งเฉยๆ กุมมือแฟนไว้ หลอกจับมือก็ได้ครับกำลังจีบอยู่โอ้โหหลอกจับมือเลย เธอดูนั่นดูนี่กัน ในใจมือนิ่มๆนะประมาณนี้เนี่ยเป็นเทคนิคจีบสาวนะครับ หายใจเปล่า เฮ้ยไม่จะละโหรู้แล้วเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เบาๆ โอ้โห โอ้โห โอ้โหใจย่อย อืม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  อันนั้นแหละ